สวัสดีค่ะผมตา Namcha Channel ค่ะวันนี้เรามาเล่นเกมซากุระมิเตอร์ค่ะวันนี้เราใส่ชุดนี้นั่นเอง เรา มาดูเอเลี่ยนมันจะจับโฟมฟ้าไฟ นี่ไงจับโฟมฟ้าแล้ว เอเลี่ยน เปลี่ยนชุดเร็วนะ เอเลี่ยนเอเลี่ยนอ๋อนั่นไงเอเลี่ยน ทีนี้เราก็จะยิงเอเลี่ยนกัน เอา เอเลี่ยนหายไปไหนแล้ว บอยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย ไอ้ฉันจะช่วยเธอได้เหรอเอเลี่ยน เอเลี่ยนอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอเอเลี่ยน เต็มคาราเบล อยู่ในเอเตียน เอเตียนอยู่ตรงนี้และเธอจะ ไปไหนฮะจะไปไหนฮะบอส เอเตียนเธอจะไป ไอที่เทน ข้ามกับเอเลี่ยน ถ้าเอเลี่ยนตุยนะก็จะเห็นรูปเอเลี่ยนไหม โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเนาะ นั่นไงตัวต่อสู้กันอยู่นั่นต่อสู้นะอยู่ไหนเนาะ อ๋อบอยอยู่ตรงนี้ บอยอย่าทำฉันเถอะ เอเตียน เอเตียนฉัน ไม่สู้เลย เอ้ยเล่นต่อฟ้าเต้นเต้นเต้น ฮอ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 ฟ้าเคยเห็นท้องฟ้าฟ้า พี่อยู่ร้านไหมเนี่ย ขอข้าวร้านหน่อย หิวเจ็บ แมว เขาหายไปไหนหมดไม่เจ้า แต่คนนี้อ่ะ แต่คนนี้อ่ะ กันกัน ไปเรียนเหมือนเดิมไม่ไปเรียนเหมือนเดิม แมวช่างคิดว่ามันจะมีเอเลี่ยนอยู่ห้องฟ้าห้องฟ้า เฮ้มาห้อง มาทำอะไรมาเล่นฟ้าเหรอ วันนี้ขอมาสุ่มมากก่อนเด้อ สุ่มมาได้สุ่มมา เอา กดว่าผิด นี่มันมีรูปหัวใจเรา นี่ เขาว่าอยู่ ฉันเคยเห็นแล้วแต่ฉันไม่เคยเห็นเท่าไหร่ไงแกเอ้า เข้าผิดทาง ขอกินอาหารกันนะ วันนี้ไม่ค่อยมีใจแต่ไม่ ลา วันนี้ไม่มามีแบแบบโตเพิ่มแต่ หมดแล้วเหรอ ช่อนนี้หมดแล้ว โอ้ไม่ได้หกคืน จริงๆแล้วผมเราต้องเป็นสีดำ เข้าบ้านไม่ได้เข้ามาได้แล้วอ่ะ แล้วจะเอาแมวเข้าอย่างไงอ้าวเข้าก็ผิดทาง นี่กด เปิดทำไม ยังไม่เข้าไปเลย เนี่ยนี่ก็คือปั๊บปั๊บนะ หมอนมีอยู่แน่ นั่นไงหมดแล้วต้องเลย ต่อไปบ้านอันนี้ น่าให้6 คะแนนด้วยกันอันนี้บ้านนี้ให้6 คะแนน ต่อไป บ้านต่อไป ก็ดี บ้านนี้นั่นกัน ว้าว ผี น่ากลัวไปไป อ้าวบอย บอย บอยแล้วนั่นไง เป็นรอยอยู่บนฟ้า อะไรอะ เธอยังไม่หลับตาอีกเหรอ ชี้ชี้ชี้ น่ากลัวมากเลยอ่ะ น่ากลัวมากเลยอย่าไม่เข้ามาลงมาแล้ว อันนั้นให้ 5ไม่ใช่ให้4 คะแนนนี่กันน่ากลัว ให้4 คะแนนนะ ต้องสุ่มบ้านอันอื่นบ้าน เอาเปิดก็ไม่รู้ โรงเรียนนี้เคยมาหรือไม่เคยมาเนาะเคยมาหรือไม่เคย มีเด็กเคารพคนหนึ่งไม่หัวเราะไม่กี้กัด คารพเล่ก็เล่นฟุตบอลไปด้วย แล้ว พ่อแม่มารับไม่เห็นใครอยู่ใกล้เลย เลยก็เล่นคนเล่นก็จะไม่จำก็จำอยู่ไงไง บ้านนี้ให้10 คะแนน ไงตือตาตือตาตือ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 ตา เสียงเหมือนอะไร บ้านนี้ให้0 คะแนนไม่ชอบไปบ้านอื่นแล้วเด้อ เอานี้ โรงเรียนให้10 คะแนนไม่เคยเห็น มีใครเดินอยู่นี่ไหม นั่นไง ว่าแล้วต้องมีคนนี้เดินเดินเดินไปมา ข้ามต้นไม้ไม่ได้นะ <coughs> เพราะต้องทำแบบนี้ไง ไม่ เราต้องอยู่โรงเรียนนี้อยู่แล้ว อันนี้ให้10 คะแนน เพื่อนคนนี้จะเข้ามาทำไมไม่ใช่โรงเรียนเธอ ออกไปเดี๋ยวนี้ เลย โย ชอบเพื่อนคนไหนต้องเอาเพื่อนคนนั้นไป ชอบเพื่อนคนนี้ ใส่แว่นตาให้เอาไม่เอาแม่ชื่อ ใส่แว่นตาให้เขาด้วย ไม่ชื่อ ชื่อชาชนจี แล้วเราก็จะดูชูว่าชุกขัง ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วไง ทุกคนช่วยทำเราด้ เลย ว่าอันไหนคือช่อน ช่อนอันสุดท้าย รับเพื่อนกันนะ ช่อนอันสุดท้าย โอเค ได้เห็นฟรีแล้วนะเพื่อน ไป โรงเรียนนี้ให้10 คะแนนชอบมาก ชอบโรงเรียนนี้มาก ก็คือมันสวย มากตอนนี้น่าจะข้ามไม่ได้นะ แต่เขาหายไปไหนอ๋อต้องเดิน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  พูดนั่นคือว่ามันเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออก แล้วก็เอาแบบนี้ เราชอบโรงเรียนนี้มากเลยอย่างคน ยังไม่มีใครอยู่เลยอย่างคนนี่ไงเขาเขียนภาษาจีน นัดเดียวคนนึงทำไมการบ้านเขาเป็นแบบนี้ ปกติการบ้านต้องเป็นแบบนี้นะดู ที่ทำไมการบ้านเราเป็นแบบนี้ ไม่เคยเห็นการบ้านเป็นแบบนี้เลย โทษสอบ ทำไมการบ้านมันเป็นแบบนี้อ่ะทุกคน เราไม่รู้เลยทำไมการบ้านเป็นแบบนี้ แล้วเราขอดูก่อนนะครับ ต้นนี้สวยมากเลยอ่ะแล้วคือมันสวย นั่นไง ว่าอยู่ มันก็อย่าหันไปหาเขาหันไปที่อื่นสิ เนี่ยเขากระโดดลงเห็น เราเป็นเพื่อนสั่งงานกันนะ ตื้อตื้อ สวัสดีเพื่อนเพื่อน ครูเอาไปก่อนนะสวัสดีเพื่อนเพื่อนฉันคือคนใหม่เด้อ วันนี้เราก็จะ ให้ครูสอนนะ แม่มันนี่ โรงเรียนนี่โรงเรียนคนเราน่าอยู่ คนไหนที่ใส่ชุดเหมือน ฉันคะ คนนี้ฉันยังว่าอยู่ทำไมต้องใส่แว่นเหมือนฉันแต่ใส่เสื้อเหมือนฉันทำไมต้องผมสีตาม ผมสีอะไรก็ได้แต่ตามเป็นสีไข่เฉยๆนี่แนว เพื่อนทำเราสิ ครูแล้วเรียกไปสอนคนอื่นเร็วๆหนูจะรีบไป รีบไปนั่นเถอะ รีบไปนั่นเถอะไม่อยากดูฝ่ามือ เอเอดีเทมโฟบดีบะบะเล วันนี้เขามาใส่นะหน่อยๆเอาเป็นภาษาจีนโรงเรียนห้ามเป็นโรงเรียนเป็นภาษาจีนต้นเอาภาษาจีน ไม่เอา ไปไหนอ่ะ เธอไม่ทันเพื่อนเขาไปกันหมด โดยโดน โดยโดนโดยโดยโดยโดนชอบโรงเรียนนี้มาก วันพรุ่งนี้เราปิดเทอมแล้วเด้อ อะไรอ่ะคนนี้เป็นอะไรใช่ไหมที่บุญอย่างไง ทำไมผู้ชายวิ่งเร็วจัง ว่าชีว่าดีนั่นดี ว่าเธอก็วิ่งเร็วอยู่นะแต่เธอ ก็ฉันไม่อยากซื้ออะไรเนี่ย เยอะเลยนะ เราเล่นกันใหม่เลยนะ แล้วทำไมเธอไม่เติมเป็นประจำที่ไง ต้องค่ะแบบนี้ถึงจะรู้แน่ ทำไมผู้หญิงคนนั้นวิ่งเร็วจัง ฉันเพิ่งต้องวิ่งทั่วบ้านเลยเหรอ ฉันต้องไปถึง นี่ ฟีฟีดีโลวีไอเป็นนมแบบนี้ซี ดูลุยนูนู เพื่อนละแสงฉัน หิว เนี่ยพูดเธอเรียนเสร็จยังถ้าคนนี้ไม่ไปอ่ะก็ปล่อยเขาเลยนะ ถ้าเพื่อนคนนี้ไม่ชอบไปอ่ะก็ปล่อยเลยนะ ตอนนี้ก็ใกล้ทำเสร็จแล้วนะแต่ใกล้ เลิกแล้วนะแต่ครูยังไม่ให้เลิกเท่าไหร่ ไปแนวนี้เลยครู ให้ครูพาไปทำอะไร ให้ครูไปฉี่ก่อนเรียบร้อยแล้วหนูก็จะมาเฝ้าตรงนี้ เข้าใจหรือไม่ เข้าไปชี้ไป แล้วครูก็จะไม่ว้ากลับมาเดิมได้ไหม ครูอยู่ห้องน้ำก็ไปครูไปเลย ตอนนี้โรงเรียนเราก็เป็นแบบนี้นะ เธอไม่เคยเห็นโรงเรียนแบบนี้เลยเหรอฉันก็เคยเห็น เรายังไม่ทำอะไรเลย คืออะไรอ่ะทุกคนดูสังเกตไว้เครื่องโกตีมปอนเดียว เขาเห็นเพื่อนอีกคนนึงไหมเขาไม่ออกมา ไม่ออกมาแล้วไง นี่ซินโตย ทำไมเธอไม่ออกมา เอาทำไมอย่าปานติน เอาก็เธอไม่ออกมาเพื่อเขาไปกันหมดแล้วนั่น ก็ฉันลืมมาไม่เห็นเพื่อน เห็นไหมฉันไปทำไม่รอดแล้วเนี่ย ปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฉันจะอุ้มเธอนะ นั่นไงเพื่อนไปถึงนั่นแล้วเอาว่านาของเธอเนี่ยมานีอ่ะ มานีเขาไม่ออกมาสักทีอ่ะฉันก็โกรธเหมือนกันนะโกรธเรื่องอะไรอ่ะ โกรธเรื่องปีนตน ปีนตอนเธอไปทำเขาหรือเปล่าไม่ใช่ ฉันไม่ได้ทำเขาเขาโกรธเอง เธอออกไปวิ่งไป วิ่งได้อยู่ลูกเดวสวะสู้แล้ว โอ้โหเดี๋ยวไปเลยก็จะเกิดฉันเดินเดินเดิน นั่นเอง แล้วเธอจะเติมมาหรือไม่ แฮมเพื่อนแล้วก็เติมมาตาม นี่เป็นต้น แฮมเพื่อนเขาวิ่งอยู่ไหม นี่เป็นตอนฉันไม่ชอบเธอนะ เขาไม่วิ่งหรอ ช่วยฉันด้วย เขาวิ่งตามฉัน อ้ายช่วยฉันด้วย จบแล้วนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดให้ห้าพี่เหมือนเดิมแล้วก็ Namcha Ai แน่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อน บอยแล้วทุกคนนะเขาเติมมาตา